เป็น2ยกที่ผ่านพ้นไปแบบกดดันแล้วก็อึดอัดทั้งคู่ครับเพราะว่าต่างคนต่างยังไม่ได้ใช้ลูกถนัดลูกเก่งของตัวเองสักเท่าไหร่ครับอ่ะยกนี้หลานย่าโมคีบคอแล้วครับแต่ว่าสายเพชรดูครับไม่หนีไม่ถอยไม่กลัวแล้วครับดูครับปักหลักแรกเลย
โอ้โหสายเพชรนี่วงในก็พยายามจะล็อกจะไล่สู้เหมือนกันแต่หลานย่าโมนี่เริ่มจะเดินเบียดถึงตัวแล้วโอ้โหศอกก็มีดักบวกด้วยหรือว่าไม่มีตกใจไม่มีกลัวแล้ววงในดูว่าจับได้เปรียบแล้วตอนนี้ทางด้านของหลานย่าโมนะครับเด้งตีไปเรื่อย
ตีมาก็ตีคืนเลยครับ แต่ละดอกที่ตีนี่โอ้โหจิกเข้าไปที่สีข้างครับ จิกเข้าไปเดินเข้าหาครับโอ้โหเนี่ยต่อยลำตัวมาก่อนเลยครับเป็นใบเบิกทางตีขวาครับสายเพชร สายเพชรว่ายังไงครับโอ้โหมีศอกสลับด้วยครับความหลากหลายนี่สำคัญมาก
หลานย่าโมไม่สนครับจะสับศอกก็สับไปครับจะเสียบเข่าก็เสียบไปครับหลานย่าโมมุดไปเรื่อยเลื้อยไปเรื่อยแล้วครับอาศัยความใหญ่ความยาวครับขยี้วงใน
โอ้โหสายเพชรเอาแล้วศอกมาแล้วพอศอกมาลำตัวทั้งหมัดโอ้โหมาเป็นชุดเหมือนกัน
โอ้ย
เบียดเข้าไปตอนนี้วงในก็สู้ในด้วยไม่สนนะครับหลานย่าโมนี่จะเข่าอาชีพแต่ว่าไม่กลัวทางด้านของสายเพชรแต่ว่าจังหวะการล็อกการหมุนตีนี่ดูแล้วหลานย่าโมนี่จะทำได้ดีแต่ว่าต้องเดินเบียดเดินปล้ำให้ได้เพราะอยู่นอกนี่ดูว่าอาจจะโดนหมัดได้นะ
เหลี่ยมสุดท้ายเมื่อสักครู่ครับเหลี่ยมสุดท้ายวงในนี่เป็นของหลานย่าโมครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ครับเสียหลักไปสายเพชรไม่สนครับ ปักหลัก ทอดสมอแล้วครับแลกเข่ากันเลยครับถ้าเป็นเรือนี่ไม่ไปไหนแล้วครับทิ้งสมอแล้วก็สู้เข่าเลย
โอ้โหทำไมมันชุลมุนวุ่นลักกันแบบนี้ครับบิดไปบิดมาโอ้ยแล้วเตะอีกทีนึงครับของแถมที่ไม่มีใครอยากได้ครับเดินเข้าหาครับสายเพชรครับ สายเพชรเดินเข้าไปเจอแข้งขวาจิ้มลำตัวครับ
วงในนี่เรียกว่าเป็นของหลานย่าโมชัดเจนแล้วตอนนี้ดูขย่มใหญ่เลยนะครับพอปล้ำได้นี่โอ้โหเรียกว่าทำได้ชัดเจนแต่ว่าสายเพชรไม่สนเบียดเข้าไป
อ้าว
ทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็ทีมงานนี่บอกให้ต่อยหมัดอย่างเดียว 100,000 บาทนะครับรออยู่ต้องทำให้ได้พลิกเกมให้ได้
แฟนมวยที่จะร่วมขบวนโดยสารก็ใจเย็นๆนะครับนี่เพิ่งครึ่งทางเท่านั้นครับยก3ต้องเอาเสียบซ้าย2ดอก3ดอกโอ้โหมีศอกด้วยครับแต่ว่าหลานย่าโมยังเฉยยังไม่มีอาการอะไรครับดูครับพยายามจะขวางหน้าขวางไม่ได้ก็ล็อกไว้ก่อนครับแล้วก็เหลี่ยมนี้ครับแม่เหลี่ยมสุดท้ายครับหลานย่าโมมาอีกแล้ว
นี่แหละครับโอ้โหเรียกว่าจะพลิกเกมได้ก็หมัดก็ศอกแล้วครับมาแล้วครับแล้วกล้าออกอาวุธกล้าต่อยด้วยรูปร่างเสียเปรียบก็จริงไม่สนเบียดชนอย่างเดียวหลานย่าโมต้องพยายามขึ้นบนนะครับแล้วก็ปล้ำในตีเข่าเอาไว้นี่แหละครับโอ้โหบวกศอกกันจังหวะนี้เอาแล้วครับมีสิทธิ์หล่นได้ตลอดทั้งคู่ครับ
โอ้โห มีได้มีโดนนะครับชั่วโมงนี้มีได้มีโดนครับง้างและถีบไว้ก่อนครับ เดินเข้าหาครับสายเพชรเดินเข้าไปครับเตะซ้ายครับซ้ายหน้าเตะขวาคืนครับวงในปล้ำได้โอ้โหแม่
โอ้ย เอา
แทงไม่ค่อยชัดครับหมดยกที่3โอ้โห
แต่ครับยังไม่แพ้ครับอ่ะเดินต่อครับสายเพชรแต่ว่าหลานย่าโมนี่ชิงออกแข้งไปก่อนแล้วครับ ดอกแรกของยกนี้ครับ เปิดเกมเดินเข้าไปสายเพชรโยกเข้าไปขยับเข้าไปครับจังหวะมาไหมจังหวะสังเกตดูดีๆครับหมัดนี่เตรียมจิ้มท้องเลยครับเดี๋ยวดู
เดินเข้าไปครับสายเพชรครับ มาสักครู่เสียเนาเสียโบ๊ทเสียจีครับ บอกวงในเสียบเน้นๆหน่อยครับ ส่วนนิมิตนครบอกหมัดกับศอกครับเดี๋ยวดูครับตามใบสั่งหรือเปล่าครับ แต่ว่ามีตำหนิแล้วนะครับเลือดไหลมาครับทางด้านของสายเพชรครับโดนหมัดขวาเดินเข้าหาต่อครับไม่เจ็บไม่ช้าไม่ชินครับเดินเข้าไป
ยกนี้ดูว่าโอ้โหออกมาผ่อนเกมอ้าวผ่อนเกมนี่โดนเลยนะครับทางด้านของหลานย่าโม
โอ้โห
ยกที่3ที่ผ่านมานั้นเดินปล้ำในทำได้ดียกนี้นี่ออกมาเล่นจังหวะปล่อยให้ทางด้านสายเพชรนี่เดินเตะเดินต่อยแล้วก็พลาดไม่ได้นี่แหละครับหมัดแรงทุกลูกเอาโดนเข้าไปทำท่าไม่ดีเหมือนกัน
โอ้ย
โอ้โหจิ้มท้องมาแล้วครับหนักๆทั้งนั้นโอ้โหชุดนี้ทำได้ดีเลยทางด้านของสายเพชร
โอ้ยบวกศอกเมา โอ้โหมาถึงตรงนี้แล้วต้องบอกว่ามีอนาคตทั้งสองคนแล้วครับเพราะว่าเป็นนักมวยที่คิดบวกครับใครที่คิดบวกนี่ต้องบอกว่าอนาคตสดใสครับเอาแข้งขวาไปครับหลานย่าโม
ชอบ
สายเพชรแข้งซ้าย
ตรงคิดบวกนี่แหละ <laughs> เอาเดินเข้าหาต่อครับเตะเจาะล่างไปครับสายเพชรครับ พยายามกระจายความเจ็บปวดครับ เพิ่มเติมความหลากหลายของอาวุธครับถีบไว้ก่อนเลยครับทางด้านของหลานย่าโมสายเพชร
แบบ เลือดขึ้นหน้าแล้วครับ สายเพชรเลือดขึ้นหน้าของจริงครับบังลี
ตอนนี้เริ่มบ้าเลือดแล้วเดินชนอย่างเดียวแข้งขวา
โอ้โห
หลานย่าโมก็มีคืนด้วยโต้ขวาสวยๆไม่สนแล้วครับนี่แหละครับเบียดเข้าไปสายเพชรตอนนี้เครื่องเริ่มติดเงินอัดฉีดก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเบียดอย่างเดียวครับตอนนี้โอ้ออกแข้งต่อยหมัดสวยหลานย่าโมก็พยายามโต้โอ้โหเกมการชกคู่นี้เบียดกันสนุกเหลือเกิน
โอ้โห เดือดจริงๆครับเดือดถึงขั้นเลือดขึ้นหน้าเลือดสาดแล้วครับแต่ว่ายังไม่หยุดเดินครับสายเพชรเน้นหมัดครับแข้งขวาไป หลานย่าโมนี่เก็บกันบังโต้แล้วครับเซฟตัวเองก่อนแล้วครับสถานการณ์ตรงนี้นี่ดูเหมือนว่าจะมั่นอกมั่นใจครับ ป้องกันตัวแล้วก็คอยโต้เน้นๆครับ นี่ครับแข้งซ้ายสายเพชรมาแล้ว
ต้องเรียกว่าเลือดท่วมหน้าเลยครับเดินเข้าไปเช็ดเลือดไปแล้วก็ออกอาวุธไปด้วยครับสายเพชรครับ แข้งซ้ายครับแข้งซ้ายไปก่อนครับ
โอ้โห เรียกว่าซ้ายแต่ละดอกนี่ตอนนี้นี่สวยๆทั้งนั้นทางด้านของสายเพชรเอาแล้วหลานย่าโม จะคุมเกมเยอะก็ไม่ได้ต้องขยันโต้ว่าตอนนี้ยิ่งชกยิ่งแรงเบียดเข้าไปเรื่อยสายเพชรเบียดเข้าไปทั้งแข้งทั้งหมัดโอ้โหแต่ว่า หลานย่าโมเองก็มีโต้ขวาสวยๆ
ยังไม่หยุดเดินครับสายเพชร สายขวาแข้งประสานกันครับเดินต่อแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้อึดอัดให้รำคาญใจก็คือเลือดที่มันไหลมาเต็มหน้าของสายเพชรนี่แหละครับ โอ้โหเดี๋ยวแล้วครับ เอามาลุ้นกัน ถ้าได้ไปก็ดีใจด้วยครับแต่ว่าก่อนจะได้เงินเยอะๆแบบนี้ก็ ใช้ความพยายามกันหน่อย
แต่ว่าปล่อยตัวออกมานี่โอ้โหหลานย่าโมนี่ต้องเดินเบียดตามสไตล์แล้วครับอย่างน้อยๆก็ครึ่งยกแล้วครับเพราะไปถอยไม่ได้สายเพชรนี่ถ้าปล่อยให้สายเพชรเดินเข้าหาออกแข้งออกหมัดนี่อันตรายแล้วก็มีศอกด้วย
ครับเดิน ปล้ำในครับหลายคนงงว่าเอ๊ะหลานย่าโมดูได้เปรียบแล้วไปเดินทำไมก็เป็นการป้องกันหมัดป้องกันศอกไปในตัวด้วยครับ อยู่ระยะประชิดนี่ครับต่อยท้องครับสายเพชร ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมยังไม่หยุดยังคงเดินอยู่ครับดูครับโอ้ยหมัดขวาต่อยได้อ้าว ได้ลุ้นได้เสียวได้เฮแล้วครับ
เรียกว่าออกได้ตลอดเหมือนกันไม่ยอมง่ายๆโอ้โหเงินอาชีพ 300,000 บาทรออยู่สายเพชรต้องพยายามเบียดมีต่อยท้องต่อยหน้าหัวใจนี่สุดยอดนะครับโอ้เด็กคนนี้นี่น่าจับตามีอนาคตนะครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามทีตอนนี้โอ้มาดูหลานย่าโมพยายามจะล็อกเอาไว้เลยนะครับรู้นะครับว่าอยู่ห่างนี่มีสิทธิ์โดนหมัดได้เหมือนกัน
ที่นี่15วินาทีสุดท้ายก็พลิกมาแล้วได้นะครับ เดี๋ยวดูครับว่าสายเพชรนี่ จะตามเฉียบขาดเป็นหรือเปล่าครับเฉียบขาดนั่นยอดครึ่งล้านครับ อันนี้ 300,000 ครับ ได้ไม่ได้ครับเหลืออีก1นาทีครึ่งโดยประมาณครับ
เชื่อว่าแฟนมวยที่ชมอยู่ณตอนนี้หน้าเพจมวยเด็ด789หรือว่าช่อง YouTube เพชรยินดี muaythai ก็คงลุ้นแหละครับ ลุ้นในสายเพชรครับได้ 300,000 วันนี้ครับอ่ะ
โอ้แต่ว่าตอนนี้ มั่นใจแล้วทางด้านของหลานย่าโมนี่เดินมาครึ่งยกนะครับอีกครึ่งยกนี่ออกมาเล่นจังหวะฝีมือ คอยเตะคอยถีบเข้าในก็ล็อกเอาไว้ทำให้สายเพชรนี่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่แต่ยังไม่ท้อยังคงเดินเบียดอยู่ตลอด
ก็อย่างที่พี่อาลีว่าเลยครับยังไล่ยังเดินอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูครับจะจนกระดานหรือเปล่า หาตัวหลานย่าโมให้เจอครับตอนนี้ครับ
นี่แหละครับพอเดินเตะขานี่หลานย่าโมบอกเตะมาอีกเอาแต่ว่าวงในจับได้นี่ล็อกไว้เลยปล่อยให้ทางด้านของสายเพชรนี่ต้องพยายามฮึด เดินให้เร็วกว่านี้ขอสักหมัดนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าเป้ายังไม่เข้าจุดโฟกัสตอนนี้นี่แหละครับโอ้โหมีหมัดมีศอกบวกวงในนี่ล็อกคุมเกมเอาไว้ทางด้านหลานย่าโม โอ้ตอนนี้ ไม่สนแล้ว สายเพชรเองก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่แพ้ชนะไม่รู้แต่ชกวันนี้นี่โอ้โหได้ใจแฟนมวย หลานย่าโมต้องพยายาม คุมเกมให้อยู่เหลืออีก10ไม่ถึง10วินาทีแล้วสายเพชรต้องพยายามรุกไล่แล้วครับตอนนี้เบียดเข้าไปเอาทั้งแข้งทั้งหมัดโอ้โห เอาละครับก็เป็นทางด้านของหลานย่าโมนะครับเป็นฝ่ายชนะนะ